ฟ้ากำลังจะเปิดทางให้คุณได้พบเจอกับอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Empress นะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สิบดาบ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะ บุคลิกของคุณนะคะ เป็นคนจิตใจดี มองโลกในแง่ดี รักตัวเอง รักคนรอบข้าง เป็นคนทำงานเก่งนะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ พยายามมองหาความสุขแม้ว่าชีวิตจะมีความทุกข์ก็ตาม อาจจะเป็นคนธรรมะธรรมโมนะคะ เชื่อในผลกรรมเวรกรรมนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วก็ได้นะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาของ Judgment เนาะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับปัญหากับโชคชะตานะคะ แม้จะเจ็บปวดเสียใจขนาดไหน คุณก็ยังยืนหยัดยืนสู้อยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคเนาะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใคร ปิดกั้นตัวเอง คนรอบตัว คนใกล้ตัวอาจจะไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำสักเท่าไหร่ เจ็บปวดเสียใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็พร้อมที่จะไปต่อ พร้อมที่จะสู้ต่อนะคะ อาจจะไม่ค่อยแคร์ใครสักเท่าไหร่นะคะ เห็นด้วยก็ไปด้วยกัน หากว่าไม่เห็นด้วยก็คือต่างคนต่างเดินก็คือแค่นั้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าฟ้ากำลังจะเปิดทางให้คุณได้พบเจอกับอะไรนะคะ ฟ้ากำลังจะเปิดทางให้คุณได้พบเจอกับอะไร ความเหงา ความเศร้า ความเบื่อ ความเซ็งนะคะ สถานการณ์ที่รบกวนหัวใจของคุณอยู่ ความคาดหวังที่ยังไม่สมหวัง การต่อสู้ถึงเวลาที่จะต่อสู้ ถึงเวลาที่จะ มูฟออน ไม่ใช่เวลาที่จะยอมแพ้ ไม่ใช่เวลาที่จะต้องมานั่งจมกับความเสียใจกับความโศกเศร้าแล้วนะคะ ความสุขความสมหวังครอบครัวนะคะ การเริ่มต้นใหม่แล้วก็ อยากพูดอะไรก็พูดนะคะ ไม่อยากพูดก็เก็บไว้แค่นั้นนะคะ เก็บบางสิ่งบางอย่างให้เป็นความลับที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ การต่อสู้นะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าอย่ายอมแพ้นะคะ หากว่าคุณไม่ยอมแพ้นะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ความเบื่อความเศร้าความเซ็งนะคะ ก็จะหายไปจากชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่หลังจากคุณฮึดสู้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ฟ้ากำลังจะเปิดทางให้คุณอีกนะคะ บางทีเจ็ดดาบตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ หนึ่งดาบนะคะ การชนะปัญหาแล้วก็อุปสรรคการประสบความสำเร็จนะคะ สองเหรียญนะคะ การคิดการพิจารณาการวางแผน การ balance ชีวิต การ balance อารมณ์ของคุณนะคะ การเก็บซ่อนนะคะ การเก็บกด การเว้นวรรคพักใจเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ปัญหาอุปสรรคความไม่ราบรื่นก่อนหน้านี้ The Sun นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบไปนั่นเองนะคะ The Sun เป็นความสุขความสมหวังความชัดความเคลียร์อยู่แล้วนะคะ พลังงานของไพ่หลักที่ขึ้นมาในคลิปนี้นะคะ The Empress Judgment คุณเป็นคนที่ชัดๆ เคลียร์ๆมีความสุขกับตัวเองนะคะ ไม่ใช่คนหน้าไหว้หลังหลอกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไม่แบกปัญหาหรือว่าไม่แบกความคิดของคนอื่นไว้กับตัวเองอยู่แล้วนะคะ เฉพาะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วนั่นเองนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องสู้นะคะ ฟ้าบอกให้คุณสู้ ไม่ใช่เวลาที่จะมายอมแพ้หรือว่าอ่อนแอ แล้วก็อย่าลืมทนุถนอมหัวใจของตัวคุณเองด้วยนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ หากว่าคุณลุกขึ้นมา หากว่าคุณสู้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในการควบคุมของคุณนะคะ การประสบความสำเร็จ ความสุขความสมหวัง ชีวิตที่ดีขึ้น การได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ฟ้าเปิดทางให้คุณได้พบเจอกับปัญหาอุปสรรคก็จริงนะคะ แต่ว่าปลายทางของปัญหาอุปสรรคนั้นก็คือความสุขความสมหวังนะคะ ที่รอคอยคุณอยู่